สำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะคะ ใครที่มีการจองโรงแรมไปเรียบร้อยแล้ว แล้ววางแผนที่จะมีการใช้ตัว voucher นะคะ คูปองอาหารนะ ว่าจะต้องมีวิธีการใช้ยังไงบ้าง มีอะไรจะต้องตระเตรียมบ้างนะคะ หน้าจอหน้าตาที่เราต้องเจอเป็นยังไง มาดูในคลิปคลิปนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ NanaNe Channel นะคะ ซึ่งสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่มีการจองโรงแรมแล้วก็เข้ามาเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับในส่วนของคูปอง voucher อาหารค่ะจำนวน หกร้อย บาทต่อห้องต่อคืนนะคะ ซึ่ง หกร้อย บาทนี้นะคะ จะมีการจ่ายมาให้ค่ะในแอปเป๋าตังนะคะ ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีการเช็คอินนะคะ ก่อนเวลา ห้าโมงเย็นคุณจะยังไม่เห็นหน้าจอ voucher นะคะ แต่คุณจะมาเห็นตอนเวลา ห้าโมงนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของ voucher นี้ค่ะจะสามารถใช้ได้นะคะ จนถึงสิ้นสุดของวันเช็คเอาท์นะคะ สมมุติคุณเช็คเอาท์วันที่ สิบห้า นะคะ สิ้นวันของวันที่ สิบห้า นะคะ คุณก็จะไม่สามารถใช้ voucher ได้นะ ซึ่ง voucher อาหารค่ะจะสามารถใช้ได้สำหรับพื้นที่ที่อยู่นอกทะเบียนบ้านเราเท่านั้นนะคะ จะเก็บไปใช้ที่บ้านเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าจอที่เราจะเจอกันนะคะ หลังจากที่เรามีการเข้าไปเช็คอินนะคะ มีการสแกนใบหน้าเรียบร้อยนะคะ ได้รับ voucher มานะคะ วิธีในการใช้อย่างแรกที่เราจะไปเจอแน่นอนเรากดเข้าไปเลยนะคะ ที่ปุ่มใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันค่ะ จากนั้นเราก็จะเห็นเมนูตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ voucher แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ ให้เราสามารถกดไปใช้คูปองอาหารได้นะคะ พอกดไปเสร็จปั๊บนะคะ เวลาเราไปทานอาหารนะคะ เราก็ทานอาหารอย่าลืมนะคะ สอบถามทางร้านค้าก่อนว่าเขาใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้หรือเปล่านะคะ นี่ขอเตือนนิดนึงสำหรับเฟสนี้นะคะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม ร้านอาหารต่างๆนะคะ จะต้องมีการลงทะเบียนเข้าไปใหม่นะ อาจจะมีร้านค้าที่เข้าใจผิดอยู่นะคะ ว่าร้านของเราเนี่ยเคยเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสหนึ่งเฟสสองอยู่แล้ว เฟสสามไม่ต้องสมัครเข้าไปใหม่นะคะ ก็เลยเข้าใจว่าร้านของตัวเองเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟสสามได้อยู่แล้วนะ แต่ทำไปทำมานะคะ พอมาดูอาจจะไม่มีปุ่มเราเที่ยวด้วยกันขึ้นนะคะ อันนี้เราต้องเช็คให้ดีนิดนึงนะคะ เป็นไปได้ก็อาจจะขอดูนะคะ ในส่วนของแอปถุงเงินนิดนึงว่ามีปุ่มขึ้นแล้วแน่นอนหรือยังนะคะ อันนี้เพื่อ safe นะ เผื่อว่าทานไปเสร็จปั๊บทำไปทำมาโครงการปุ่มมันไม่ขึ้น ปุ่มโครงการของร้านค้าใช้ไม่ได้ เดี๋ยวจะผิดใจกันไปเปล่าๆนะคะ อันนี้อย่าลืมเช็คด้วยนะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ในหน้าจอนะคะ เวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็จะเห็นค่ะมูลค่านะคะ มูลค่าคูปองคงเหลือก็จะโชว์ตรงนี้นะคะจำนวน หกร้อย บาทนะ ซึ่งเวลาใช้นะคะ เราก็จะกดปุ่มนะคะ สแกน คิว อาร์ เพื่อใช้คูปองค่ะ สมมติว่าเรามีการทานอาหารนะ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เรียกเช็คบิลมา สมมุติเราเอ่อทานอาหารไปทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะคะ ทางร้านเนี่ยก็จะเปิดแอปถุงเงินขึ้นมานะ จากนั้นก็ใส่จำนวนเงินไป หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็มี แล้วก็มันจะมี คิว อาร์ Code มานะคะทำให้เราเนี่ยทำการเอาตัวแอปเป๋าตังของเราไปสแกน คิว อาร์ Code ของร้านค้านะคะ ซึ่งในส่วนการกดก็คือกดไปที่ปุ่มนี่เลยนะคะ สแกน คิว อาร์ ทีนี้พอเราก็จะเราจะขึ้นมาเป็นหน้าจอนี้นะ อันนี้ก็คือถุงเงินของร้านค้านะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ พอเราสแกนเสร็จปั๊บนะคะ อันนี้เราไม่ต้องคิดเองนะคะ มันจะมีการคำนวณให้เลยค่ะ สมมุติในกรณีนี้นะคะ ค่าสินค้าทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาท มันก็จะคิดให้ว่าหักไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เป็นจำนวนเงิน สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จเงินที่เราต้องจ่ายคือตรงนี้ค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นที่เราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ต้องดูด้วยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยต้องดูตรงนี้ค่ะว่าร้านค้าเนี่ยเขาใส่ยอดมาถูกไหมนะคะ เผื่อบางทีร้านค้าใส่ยอดผิดก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต้องตรวจเช็คทุกครั้งก่อนที่จะมีการจ่ายเงินนะคะ พอกดปุ่มถัดไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะคะ มันก็จะมีขึ้นมาให้ค่ะว่าเลือกช่องทางการชำระนะคะ เราก็สามารถชำระผ่านตัว G Wallet ได้นะคะ ซึ่งรอบนี้ไม่ได้รับบัตรเครดิตนะคะ อันนี้ดูให้ชัดๆนะ ไม่รับบัตรเครดิตนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีเงินใน G Wallet เราก็ต้องเติมเงินเข้าไปนะคะ จะเติมไว้ก่อนก็ได้ แต่ถ้ายังไม่เติมนะคะ มันก็จะมีช่องทางให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ให้ไปเติมอีกทีนึงนะ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบความถูกต้องนะคะ แล้วก็ยืนยันการชำระเงินได้นะคะ จากช่องทางนี้นะ ให้เราดูอีกทีนึง และพอกดยืนยันชำระนะคะ มันก็จะให้ระบุในส่วนของพินเป๋าตังจำนวนหกหลัก แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นหน้าจอทำรายการสำเร็จแบบนี้ แสดงว่าเรามีการจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยอยู่ดีๆระบบอาจจะมีการ error ขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามีคนอาจจะมีคนใช้งานเยอะนะ อยากจะเช็คนะคะว่าในส่วนโครงการของเราเนี่ยเรามีการใช้จ่ายไปแล้วหรือเปล่านะคะ สามารถเข้าไปดูในส่วนของรายการย้อนหลังตรงนี้ได้นะคะ กลับมาที่หน้าแรกนะ แล้วก็มาดูรายการย้อนหลัง มันก็จะดูตรงนี้ได้นะคะว่าโครงการต้องดูโครงการด้วยนะว่าโครงการอะไรนะคะ แล้วมันก็จะมีนี่นะคะ ในส่วนของการใช้จ่ายนี่นะคะ ก็จะโชว์อยู่ว่าทั้งหมดเราจ่ายไปเท่าไหร่หักคูปองไปเท่าไหร่นะคะ เราก็เช็คตัวนี้ได้ ซึ่งสามารถเช็ครายการย้อนหลังได้สูงสุด สาม เดือนด้วยกันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าไม่ชอบเวลาต้องมาเติมเงินไม่แน่ใจว่าโอ้โหเติมไม่รู้มีตังพอหรือเปล่า อยากจะผูกบัญชีกรุงไทยไว้กับแอปเป๋าตังก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่เลือกเมนูนะคะ ในส่วนของเมนูบริการค่ะตรงนี้นะคะพอกดเมนูบริการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็เลือกบัญชีกรุงไทยค่ะ จากนั้นก็เลือกผูกบัญชีกรุงไทยได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยกรุงไทย Next ค่ะ มันก็จะเข้าสู่หน้าจอของกรุงไทย Next นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่รหัสนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่รหัสของกรุงไทยเน็กเข้าไปนะตัวเลขหกตัวแล้วมันก็จะขึ้นว่ายืนยันตัวตนผ่านเรียบร้อยนะคะเราก็สามารถเลือกบัญชีได้นะในกรณีที่เรามีหลายบัญชีก็เลือกว่าเราจะให้ตัดเงินจากบัญชีไหนแล้วก็มันจะมีการส่ง โอ ที พี เข้าไปในเครื่องค่ะเอาตัวเลขมากรอกยืนยันนะคะจากนั้นเราก็จะผูกบัญชีได้สำเร็จมันก็จะมีรายการโชว์ขึ้นมานะคะบัญชีที่เราเลือกจำนวนเงินที่เหลือเท่าไหร่แล้วอย่างนี้ค่ะวิธีการเวลาเราจ่ายเงินเนี่ยก็จะจ่ายง่ายขึ้นนั่นเองไม่ต้องมาคอยเติมทีละยอดทีละยอดนะคะ ซึ่งในส่วนของใครนะคะที่ชอบการเติมเงินมากกว่าไม่อยากจะเอาบัญชีมาผูกในเป๋าตังให้ยุ่งยากนะคะก็สามารถใช้วิธีการเติมเงินใน G-Wallet ได้เหมือนกันมีสี่ช่องทางด้วยกันนะจะเติมผ่านการ Copy นะคะในส่วนของเลข e-wallet นะคะจำนวนสิบห้าหลักหรือจะมีการผูกนะคะในส่วนของบัญชีเป๋าตังเนี่ยก็อันนี้ก็ที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะหรือจะมีการเติมผ่าน คิว อาร์ Code นะคะหรือจะเติมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะนี่ชอบใช้วิธีการเติมแบบ คิว อาร์ Code แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนเคยมีทำคลิปไปแล้วนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้อีกทีนะคะใครอยากจะดูวิธีการเติมเงินก็สามารถตามไปดูได้นะคะ และนี่นะคะก็คือเป็นวิธีในการใช้คูปองอาหารนะคะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนไม่ต้องกังวลอะไรนะคะเพียงแค่เลือกร้านให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เช็คให้ชัวร์เท่านั้นว่าร้านนี้นะคะรับคูปองอาหารโครงการเราเที่ยวด้วยกันแน่นอนชัวร์ๆนะเพื่อจะได้เหมือนที่บอกว่าไม่เสียเวลาเปล่านะคะซึ่งคุณสามารถที่จะเช็คร้านได้นะในส่วนของหน้าเว็บ ซึ่งคุณนะคะสามารถเช็คได้นะคะว่าร้านไหนเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้บ้างนะเข้าไปใน Google เลยค่ะพิมพ์คำว่าเราเที่ยวด้วยกันแบบนี้นะจากนั้นก็มากดลิงก์นี้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะคะ พอกดเข้าไปเสร็จปั๊บนะคุณนะคะก็สามารถเลือกเมนูตรงนี้ได้นะคะค้นหากิจการนะคะกดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปเสร็จนะคะคุณจะสามารถเลือกได้นะว่าคุณไปเที่ยวพื้นที่จังหวัดไหนนะคะสมมุติเนี่ยเราแค่ไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่นะก็เลือกกระบี่เลยนะคะอ่ะเลือกตรงนี้เสร็จปั๊บมาใส่ข้อมูลโรงแรมที่คุณต้องการค้นหาโรงแรมร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดนะคะสามารถเข้ามาค้นหาได้หมดนะสมมุติว่าเรารู้จักร้านค้าดีอยู่แล้วนะคะก็สามารถระบุไปได้นะคะเนจะระบุร้านน้องโจ๊กนะ อ่าร้านน้องโจ๊กนะคะ อ่ามันก็จะขึ้นมาเลยอย่างนี้เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะคะถ้าเกิดว่าร้านที่เรารู้จักอยู่แล้วแล้วก็เขาเข้าร่วมโครงการเราก็สามารถเลือกได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะคะว่าร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเราก็สามารถกดลบได้นะอืมพอกดลบตรงนี้ไปเสร็จปั๊บนะคะเราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะเลือกได้เลยว่าเราอยากจะดูร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดนี้นะอยากจะดูโรงแรมแหล่งท่องเที่ยวโอท็อปสุขภาพความงามเช่ารถเช่าเรือดูจากนี้ได้หมดเลยนะคะก็เลือกตามเมนูที่ต้องการสมมุติว่าอันนี้เนี่ยอยากดูส่วนร้านอาหารนะเนี่ยจะกดไปที่ตัวร้านอาหารนะคะตรงนี้นะ อ่ะกดเข้าไปเลยค่ะ นี่พอกดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ เราจะสามารถเลือกได้เห็นไหมมันก็จะมีร้านอาหารเต็มเลยนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะ แต่อันนี้มันไม่สามารถที่จะเลือกเป็นตัวอำเภอได้นะคะ อาจจะต้องไล่ดูนิดนึงนะคะ ว่าเอ้ยมีร้านอะไรบ้าง หรือนะคะอาจจะมีมาเลือกวิธีตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะ มันจะมีค้นหาโรงแรมใกล้ฉันได้นะอ่ะไปเลือกตรงนี้นะคะ นี่ ทุกคนมากดตรงนี้นะ กดที่ลูกศรค่ะ พอกดมาเสร็จปั๊บนี่เห็นไหมมันจะมีเมนูพื้นที่ใกล้ฉัน มันก็จะแสดงร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ ที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันโชว์ขึ้นมานั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคนะที่สามารถทำให้เราหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จทีนี้สมมุติว่าเราได้ร้านที่เราพอใจแล้วนะคะ ร้านที่เราต้องการที่จะไปนะ สมมุติอันนี้มาเลือกสักอันหนึ่งนะ สมมุติเนเลือกที่ร้านอาหารซีมอบานะคะ เลือกเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยเนจะทำยังไงต่อนะพอเลือกเข้ามาเสร็จนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดนี่ของร้านค้าอยู่นะคะ เราสามารถนี่ใช้เบอร์นี้เลยนะคะ เข้าไปติดต่อเขานะโทรไปถามก่อนเลยก็ได้ว่ารับโครงการเราเที่ยวด้วยกันไหมคะ ในปุ่มถุงเงินมีขึ้นเราเที่ยวด้วยกันแล้วใช่ไหมอ่ะเช็คไปก่อนก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องไปตกใจกันหน้างานนะคะ ก็ดีกว่าเราจะต้องเดินทางไปแล้วก็ไปถามแล้วก็เดินออกอย่างนี้นะคะ ใช้วิธีในการโทรเข้าไปก็ได้นะคะ เพื่อสอบถามเขานะ อย่างนี้ก็ง่ายดีนะคะเอาละค่ะ ก็นี่เป็นทั้งหมดนะคะ ที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับโครงการในส่วนของเราช่วยกันเฟสสามเกี่ยวกับการใช้คูปองอาหารนะ ใน อี พี ถัดไปนะคะเนก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการขอ redeem ค่าตั๋วเครื่องบินคืนค่ะสำหรับใครที่รอนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์กับคนอื่น ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเนไว้ได้นะคะนี่ก็จะมีเกี่ยวกับโครงการทริคเล็กๆดีๆแบบนี้มาแนะนำให้ทุกคนตลอดนะคะ ใครสงสัยอะไรฟังไม่ทันงงไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์มาไว้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ